สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกมาชวนทำนะคะ ชีสมะยงชิดกันนะคะ ซึ่งนุกได้มะยงชิดนะคะ จากจังหวัดนครนายกมา โดยขั้นแรกนะคะ นุกจะแบ่งเป็น3 part ด้วยกันนะคะ part แรกเราจะทำทาร์ตส่วนข้างล่างก่อนนะคะ โดยสูตรนี้นะคะไม่ต้องง้อเตาอบนะคะ และที่สำคัญไม่ง้อชีสค่ะ ขั้นตอนแรกเราต้องเบียดเอาไอ้เนี่ยออกให้หมดนะคะ อันนี้เราอาจจะใช้เป็นคุกกี้หรือแครกเกอร์ก็ได้นะคะ แต่อันนี้นุกชอบโอริโอก็เลยใช้โอริโอนะคะ เอาตัวครีมออกให้หมดเลยนะคะ โดยสัดส่วนนะคะ มีดังต่อไปนี้ก็คือเจ้าโอริโอนี้100 กรัมนะคะ แล้วก็เนยนะคะ5 กรัมนะคะ เดี๋ยวนุกขึ้นสัดส่วนแต่ละ อันไว้นะคะ เราจะเอาออกให้หมดเลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรานำเนยนะคะ เข้าไมโครเวฟก่อนนะคะ หรือว่าถ้าไม่มีไมโครเวฟก็ตุ๋นบนเตาแก๊สได้นะ เนยละลายนะคะ ให้เราเอาโอริโอทั้งหมดนะคะ ที่เอาไส้ออกแล้วเนาะ มาใส่ในลักษณะอย่างนี้นะคะ ใส่ถุง และบดค่ะ เราจะใช้นะคะ เราจะใช้สากในการบด ค่อยๆ ค่อยๆบดนะคะ ตีให้แตกนะคะ ตีให้แตกละเอียดเลยนะคะ นะคะ เราก็เอามาใส่กระมัง มันจะบดละเอียดในลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะ ใส่กระมังเลยค่ะ นั้นนะคะ ให้ทำหลุมตรงกลางในลักษณะอย่างนี้นะคะ และเทเนยที่เราละลายไว้นะ และคนเนยนะคะ กับโอริโอให้เข้ากันนะ เป็นแครกเกอร์ก็ได้นะคะ ให้เข้ากัน ให้มันดูดก่อนนะ สักแป๊บหนึ่งนะคะ เห็นไหม พอมันดูดนะคะ ทั่วถึงหมดแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ จับใส่ถ้วยนะคะ หรือใครจะทำเป็นแบบวงกลมก็ได้นะ แล้วก็ตัดแบ่งทีละอันทีละอันนะ แต่อันนี้นุกใส่ถ้วยนะคะ ก็ ใส่ถ้วยนะคะ ให้ทั่ว ชั้นตามความชอบเลยค่ะ กดพอประมาณไม่ต้องแน่นมากนะคะ โอเค กดไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะกดเสร็จนะคะ ไอ้ถ้วยในลักษณะอย่างเงี้ยนะคะก็ไปทิ้งในตู้เย็นให้มันเซ็ตตัวนะคะแล้วเราจะมาทำกันในส่วนของชีสต่อค่ะซึ่งอันนี้เป็นชีสที่ไม่ง้อชีสนะเราจะใช้โยเกิร์ตนะคะในการทำเพราะว่าเรากำลังลดความอ้วนกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะทีนี้มาในส่วนของชีสนะคะก็เราจะใช้นะคะมีทั้งหมดนะคะแป้งอเนกประสงค์นมสดโยเกิร์ตนะคะรวมถึงไข่และเกลือนะคะซึ่งถ้าเกิดใครติดหวานนิดก็ใส่นมข้นหวานได้นะคะในขั้นตอนนี้ ขั้นแรกนะคะนุกจะใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ1 ขวด 1 อันเลยด้วยความที่แบบชอบกินโยเกิร์ตมาก นะคะ มันจะได้อารมณ์ประมาณชีสเด้งดึงเด้งดึงเลยนะคะ เดี๋ยวเราควักไม่หมดเลยนะ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆนะทีนี้มันอยู่ที่ว่าเราจะชิมออกมาให้เป็นลักษณะยังไงนะคะ นะคะ โยเกิร์ตเอาให้หมด เสียดายแม้หยดสุดท้าย นะคะ และตามด้วยนมสดนะคะ หรือนมข้นจืดก็ได้แล้วแต่นะ ก็5 ช้อนโต๊ะค่ะเดี๋ยวสัดส่วนขึ้นไว้ให้นะคะ นะคะ และแป้งอเนกประสงค์ค่ะเทลงไปเลย นะคะ สุดท้ายตามด้วยไข่ไก่1 ฟองค่ะ ตามด้วยไข่ไก่นะคะคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะให้ผงแป้งหมดนะ ให้ทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ มันก็จะได้ในลักษณะอย่างนี้นะคะ layer ประมาณนี้ ควรใช้กระทะเทฟลอนนะคะหรือหม้อที่เป็นเทฟลอนในลักษณะอย่างนี้นะ อันนี้นุกได้ช่วงลดราคามาอยากโม69 บาทเองที่บิ๊กซีนะคะ เดี๋ยวนะคะ เสร็จน้ำมะนาวประมาณ2 ช้อนชานะคะใครอยากเปรี้ยวขนาดไหนจัดการเองเลยนะคะ ของนุกนี่ตัวมะม่วงนุกมะยงชิดดันเปรี้ยวก็เลยแบบไม่ต้องเปรี้ยวเยอะอะค่ะ และเสร็จตามด้วยเกลือ1 หยิบมือนะอันนี้คือแล้วแต่เราอะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ปรุงค่ะ เสร็จเดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันค่ะตั้งไฟให้พอสุกนะคะขอบมันนั่น คนค่ะคนเข้าด้วยกันเนาะ คนไป ให้เนื้อมันตะล่อมตะล่อมหน่อยหนึ่ง คนนะคะ ใจเย็นๆเนาะในการทำไฟก็ค่อนข้างที่จะ ต่ำนิดนึงนะคะ ไฟกลางนะคะอย่าใช้ไฟสูงนะ รออีกแป๊บนึงนะคะ มันจะเริ่มหนืดแล้วใช่ไหมคะเห็นไหม เราจะให้มันหนืดๆไปนะคะ มันเริ่มหนืดแล้วนะคะ เราจะต้องให้ได้หนืดประมาณนี้ทั้งหมดนะ มันจะทำไปเรื่อยๆนะคะ มันจะได้ในลักษณะอย่างนี้นะคะเราก็ให้มันร่อนให้หมดนะ เห็นไหมคืออย่างเงี้ยคือเซ็ตตัวใช้ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเรายกลงกันค่ะ ทีนี้เราก็เอาครีมชีสนะคะ เอามาใส่ นะคะตักไว้ ครีมชีสจริงๆมันจะเหลวกว่านี้นะแต่เนื่องจากว่าเราอะทำเป็นแบบไม่ต้องง้อครีมชีสนะคะวิธีการนี้ง่ายนะคะแถมมันไม่อ้วนด้วยนะ ก็ปาด ใส่ให้พอมันเซ็ตตัวนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำส่วนของหน้ามะม่วงกันต่อนะคะ กินกันลืมอ้วนเลยแหละบอกเลยสูตรนี้นะคะ ครีมชีสดันไม่พอ <laughs> บางอันใส่เยอะบางอันใส่น้อยเนาะ นะคะก็เป็นลักษณะอย่างนี้เดี๋ยวเรารอให้มันเซ็ต ค่ะทีนี้เราก็มาทำในส่วนของเจลาตินกันนะคะในส่วนของหน้าก่อนนะคะหน้าของมะยงชิดนะคะเราก็จะใช้นะคะเจลาติน1ช้อนชาค่ะ ถ้าเป็นอิสลามเนี่ยมันจะมีของเจลาตินที่เป็น เจลาตินจากพืชนะคะเขาก็จะ ใส่น้ำร้อนนะคะละลายเจลาตินไว้นะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะ เจลาตินมันละลายหมดนะคะ ค่ะระหว่างนี้เราก็จะมาปั่นกันเนาะมันจะดูยากหน่อยนะคะ ปั่นเนื้อมะยงชิดนะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ แล้วนะคะเนื้อมะยงชิดเดี๋ยวเราพักส่วนนี้ไว้นะคะมาทำในส่วนน้ำตาลกันต่อค่ะ โดยที่ส่วนนี้นะคะเราจะใช้น้ำตาลอยู่ที่50กรัมแล้วก็น้ำเปล่าอยู่ที่50กรัมนะคะโดยที่เราจะต้องคำนึงเราชิมรสก่อนว่ามะยงชิดเราหรือมะม่วงเราเนี่ยออกมาเป็นรสยังไงนะคะถ้าเกิดเปรี้ยวเราก็ต้องใส่น้ำตาลเยอะถูกไหมคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะให้เราใส่น้ำกับน้ำตาลนะคะ คนเข้ากันนะคะ เดี๋ยวไปตั้งไฟนะคะ ในส่วนนี้และใส่น้ำมะม่วงปั่น เอ้ยไม่ใช่มะยงชิดนะคะ ทั้งหมดที่เราปั่นไว้ ถ้าเราอยากได้หน้าเนียนๆนะ ก็แนะนำนะคะ ว่าเพื่อนๆจะต้องนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะ เห็นไหม ถ้าอยากได้หน้าเนียนๆนะคะ เพื่อนๆก็ต้องแบบกรองนิดนึงนะ อันนี้นุกแบบไม่จำเป็นอะเพราะว่ากินเองที่บ้านนะคะ อยากหน้าเนียนคือต้องกรองให้เหลือแต่น้ำมันเปล่าๆนะคะ เดี๋ยวไปตั้งไฟ พอเดือดนะคะ ใส่เจลาตินลงไปค่ะ ปิดไฟค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ปิดไฟ เดี๋ยวรอให้มันเรียกให้มันเซ็ตให้มันเย็นสักนิดนึงเราก็เอาไปเทค่ะ เทในส่วนของที่เราเตรียมไว้นะคะ พอเซ็ตตัวแล้วมันจะได้อย่างนี้เนาะ เราก็จัดเสิร์ฟกับใบมิ้นท์กันนะคะ ก็จากลาไปด้วยเมนูนะคะ ชีสเค้กมะยงชิดค่ะทำง่ายๆสไตล์ Easy Home นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจช่อง Easy Home และทีมงานทุกคนด้วยค่ะ และอย่าลืมกดแชร์นะคะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ